งบห้าร้อยบาทในบัดดี้แลนด์เดอะมอลล์บางกะปิ
โอเค มาได้แล้วได้แล้ว
เหลือห้าวิสี่สามสองหนึ่ง จึ๊บมาดูกันว่าจะได้อะไร
โอ้
โอ้ไม่ได้อ่ะ
ย อะไร
ใช่ไหมเสียดายไม่ได้
เอา
จึ๊บ จึ๊บ
ไปอีกไปอีก
จึ๊บ
ไปอีก
อืม อืม เหลือห้าวิ
กดเลย
จึ๊บจะจะดูกันว่าจะได้ไหมครับโอ้ไม่ได
อุ้ยอยู่ตรงนี้แล้ว
้อ่ะ เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ลองดูนะว่าอีกรอบนึงจะได้ไหม
กดเลยกดเลย
อึ๊บ เฮ้ยได้ ว้าว ตัวแรกของวันนี้ทุกคน ใช่ไหม ตัวแรก อันนี้เหรอ
อืมตัวนี้
โอเคถือให้หน่อยเยอะมาก จึ๊บ
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหน
ยังไง
ก่อนเลยนะ มัน
สองให้สอง กดเลย
จึ๊บ โอ
อุ้ยห้นักตัวนี้หนักตัวนี้หนักไม่เอา
มันอ้วน ใช่ไหม บวมไปหน่อย โอ้จะเอา Care Bear เหรอ
เออนี่ ใช่ ต้องไปเอาตัวตัวไกลๆอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่
เอาอีกรอบนะครับทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้ จึ๊บ จึ๊บ
โอเค
ถอยมาหน่อย
งับเลย
อะไรนะ
งับเลย
โอเค จึ๊บ
อุ้ย Care Bear ยากจัง
ไม่ได้อ่ะ โอ
Care Bear ยากจัง้เลย
ใช่ยากมากๆเลย Care Bear จึ๊บ
อุ้ย
โอ้โห หนักเกิน
<laughs> รอบนี้ไม่ติดเลยเออ
หนักเกิน Care Bear ใช่ไหม
อีกรอบอีกรอบ อยากได้อ่ะ
เอ่อ
กดกดกด
คนนั้นปึ๊บ
อุ้ยไม่ได
โอ้ข้นลื่นอ่ะ
ยากเกิน
ใช่ขนมันลื่นด้วย
แต่อยากได้มากเลยอ่ะ อยากได้ Care Bear ขอเล่นเอง
สงสัยพวกเราต้องว่ายมันแล้วแหละ
อ่ะ เข้ามา
อึ๊บเออ อึ๊บ ดูนะคะทุกคนจะได้ไหม ชึบ โอ้เสียคนเสียดายไม่ได้อ่ะ
อุ้ย ไม่ได้ อีกรอบนึง
อีกรอบนะครับทุกคน
อุ้ย
โหลื่นอ่ะ
อีกอีกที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 
โคตรลื่นเลย ขอโทษนะครับทุกคนที่เอามือบังแต่ว่ากำลังจะเปลี่ยนมุมครับ เจ็บ จะได้ไหมอุ้ย โห
โอ้ย
โอ้โห ตอนนี้พี่สาวไม่ยอมแพ้ครับทุกคนอยากได้ได้เลย Care Bear <laughs> พี่สาวอยากได้ Care Bear มากๆตอนนี้
อุ้ยเสียใจอ่ะอยากได้ Care Bear อ่ะ โอ้ยอีกเหรียญนึงอีกเหรียญนึง
พี่สาวไม่ได้อ่ะ พี่สาวบอกอีกรอบนึงนะครับทุกคน มาดูกันว่าอีกรอบรอบนี้จะได้ไหม จะได้ไหม
อุ้ยไม่ได้มัน้
ไม่ได
มันหมุนน่ะ
พี่สาวไม่ยอมแพ้เลยทุกคนอยากได้ให้ได้เลย
จริงอยากได้ Care Bear มาก
พี่สาวบอกไม่ย่อท้อแต่วันนี้ต้องให้ได้ครับอย่างวันนี้ต้องให้ได้ Care Bear
ลองดูตัวนี้ดิ
ใช่ไหม จึ๊บ โห
อุ้ย
พี่สาวยังไม่ยอมแพ้ทุกคน
มาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ยังอยากได้
คือได้ Care Bear ตัวเดียวก็คือคุ้มเลยไง
พี่สาวบอกได้ Care Bear ตัวเดียวก็คือสุดเลย ถ้าถ้าเกิดได้จริงๆนี่พี่สาวผมจะขึ้นสวรรค์ไหมทุกคน
อุ้ยไม่ได้เลย อีกรอบ
จึ๊บ เอายังลูกก็จะกดแล้ว หือ ง่ำเอา
อุ้ยก้านมันหมุนนะทำไมตัวนี้ก้านมันหมุนนะ
ก้านหมุน ทำไมก้านมันหมุนกันนะ เฮ้อคีบ
อุ้ยไม่ได้
คีบแขนยังไม่ขึ้นเลยทุกคน พี่สาวบอกวันนี้ต้องให้ได้ Care Bear อย่างน้อยต้องให้ได้สักตัวหนึ่ง ชึบจะได้ไหมจะได้ไหมทุกคน
อุ้ยหนักเกิน
โอ้ โหพี่สาวบอกว่า Care Bear หนัก สงสัยมันต้องกินเยอะแน่เลยทุกคน มันน่าจะกินเงินเยอะเข้าไปหน่อยมันก็เลยหนัก ใช่ไหม ชึบ งับ
ไม่ได้ ขออีกเหรียญนึงนะ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนตัวอื่นละ
พี่สาวบอกอีกเหรียญหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้จะเปลี่ยนแล้วแน่ใจถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดยังจะเอาอีกรอบจะทำไงดีอะทุกคน จะทำไงดีครับทุกคนคิดว่าจะทำไงดีครับ <laughs> เอาละครับทุกคนพี่สาวอยากได้ตัวเดิมครับ พี่สาวบอกไม่ง้อ Care Bear แล้ว ชึบปึ๊บโหไม่ได้ทุกคน ชึบ โอ้นะครับทุกคนจะได้หรือไม่ พี่สาวคงคิดว่าถ้าตัวนี้ไม่ได้น้ำตาเล็ดแน่เลย โหทุกคน พี่สาวพี่สาวบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยคงจะน้ำตาเล็ดน่าดู พี่สาวคงคิดในใจนะครับทุกคน ชึบ พี่สาวทำอะไรอ่ะ ตอนนี้พี่สาวตั้งใจ ตั้งใจมากๆเลยทุกคน โอ้ตั้งใจมากๆขี้บู ขี้ผูน้องแต่น้องไม่ยอมไปหา ชึบเฮ้ยไม่ได้ทุกคน เสียดาย ดึ๊บอือพี่สาวพี่สาวจะได้ไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่สาวด้วย ง่ำ โหไม่เอ้ย
อุ้ยมันอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ได้แล้วทุกคนโอกาสได้สูงมากเลยตอนนี้ ใช่ไหม
ใช่
โอกาสได้สูงมากเลย มาดูกันนะครับทุกคน อืม ง่ำ
เอาติดไอ้นี่
ลื่นน้องลื่นแล้วก็ติดติดเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นกระจกตรงเนี่ยครับทุกคน
เอาตัวนี้ดีกว่า
มันบัง พี่สาวบอกอย่าได้ตัวนี้
เอาไม่ขึ้นเลย
โหไม่กระดึบเลยทุกคน พี่สาวบอกต้องวันนี้ต้องให้ได้ พี่สาวบอกวันนี้ต้องให้ได้สักตัวหนึ่ง
อืมไม่ได้
<laughs> เออ
เอาไปเลย
ตอนนี้ดูหน้าที่พี่สาวสิครับ
อันนี้
พี่สาวจะเอาตัวนี้แล้วทุกคนนี่
ลาบูบู
ลาบูอูครับทุกคนเนี่ย
ลาบูบูน่าจะได้ยากมาก
พี่สาวเออ ถ้าเกิดได้ยากจริงๆเนี่ยพี่สาวจะจะน้ำตาร้องเอจะร้องไห้เลยนะครับทุกคน ชืบ ง่ำ
อุ้ยหนักมาก
<laughs> พี่สาวบอกว่ามันกินเหรียญเยอะไปหน่อยมันหนัก
ลองใช้กัน
พี่สาวบอกว่าเปลี่ยนแคร์แบร์แล้วมาตัวนี้แทน ชึบ อึ๊บ คีบขาครับทุกคน
อุ้ย ลองดูนะลองดูลองดู
จึ๊บ ทุกคนมาดูกันนะครับว่าจะได้ไหม ปุ๊บ โอ้ ว้าว
เฮ้ยตอนนี้นะ
รอบนี้พี่สาวจะมาตัวนี้นะครับทุกคนดูหน้ามันสิ มาดูกันนะครับทุกคนว่าพี่สาวผมจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็จะงอแงน่าดูเลยทุกคน อุ้ยอุ้ยนิดเดียว
อุ้ย เดี๋ยวแล้ว
ดูนะครับทุกคนจะได้ไหม ง่ำ อุ้ยโอ
อุ้ย
้ ไม่ได้อ่ะ โหไม่ได้ทุกคน พี่สาวบอกจะร้องไห้แล้ว อุ้ยมันปล่อยอ่ะทุกคน
อุ้ยเอาจริงตัวนี้ติดง่าย
ตัวนี้ติดง่ายนะครับ
ตัวนี้ติดง่ายแต่ว่ามันขึ้นยาก
ใช่ ตู้มันจ้องจะบิดอยู่ตลอดเลยทุกคน ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมทุกคนตู้จะบิด
หมดแล้วนะ
กันเลย ง่ำอืดโอ
อุ้ย
้ งบห้าร้อย งบห้าร้อยวันนี้จะได้อะไรบ้าง ง่ำ
เอ้า
ขี้ไม่โดน
ผิด
เข้าไปเลย พี่สาวบอกว่าถ้าเกิดยังไม่ได้รอบนี้จะกินจะกินตู้แล้ว โอ
อุ้ย
้
อีกนิดเดียว
พี่สาวบอกถ้ายังไม่ได้จะกินตู้ได้แล้ว ใช่ไหม
ใช่
เออ ง่ำ โอ้ พี่สาวบอกวันนี้ต้องให้ได้สักตัวหนึ่ง ดูนะครับทุกคนจะได้ไหม อือ ง่ำ โอ้
อุ้ยมันเหมือนมันโยนอะ
นี่เราไอ เหมือนมันโยนเหรอ เหมือนมันโยนเหรอ
ใช่
งานนี้ต้องกินปูได้แล้ว โอ้
ดูนะ
โอเคโอเค งำ <laughs> จะคีบสามตัว จะคีบสามตัวสุดท้ายไม่ได้สักตัวโอ้
อุ้ยเสียใจอ่ะ
ดูนะครับทุกคนจะได้ไหม อึ๊บ
อุ้ยไม่ได้เลย แค่นี้แล้วอ่ะ
เนี่ยดูเถอะทุกคนเหลือแค่นี้แล้ว นี่ เหลือน้อยมากๆ อะไรกันกันแค่จะอยู่โดนที่เป็นตะวันตก ที่ พูดอะไรกันจะแค่กัน
มันโยนอ่ะ ไป
ใช่ปึ๊บมาดูนะครับทุกคนพี่สาวอยากได้ตัวนี้
เผื่อติดเผื่อติด
ดูนะครับทุกคนจะได้ไหม ฟุ๊บ โหไม่ได้อ่ะ มาดูใกล้ๆกันนะครับทุกคนหน้าตามันเป็นยังไงนี่ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน
<laughs> มันเนียนหยิบเหรียญ
มันเนียนอะไรเหรอ มันเนียนอะไรมันเนียนอะไร
เนียนหยิบเหรียญฉันไง
ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย งำ
เอ้า
ไม่ขึ้นตอนนี้ให้ทุกคนดูเหรียญหน่อยให้ทุกคนดูเหรียญหน่อย ตอนนี้เหลืออยู่เหรียญเดียวครับทุกคน ชึบ อึบจะได้ไหมครับทุกคน
อุ้ยไม่ได
ไม่ได้
้
เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน
เราตัวนี้
ดูนะครับทุกคน ชึบ งำ โหอันนี้ใส่เท่าไหร่ อืม
อันนี้มันเสียหรือเปล่าเล่นไม่ได้ มันไม่มีไฟติดเห็นไหม
อยากเล่นอ่ะ
มาเร็ว หยิบอันนี้ดิ
จะเอาอันนี้เหรอ
ไม่ใช่อยากได้ฝั่งนู้น
ฮะ
อยากได้ฝั่งนู้น
โอเค
อยากได้อันนี้
ลองดูนะ เอ่อ อ๋อนี่ อืม จะได้หรือเปล่า
เอาเลย
กดเลยนะ
อืม
ง่ำ
<laughs> มันต้องหัวไม่ได้ มันต้องหยิบตัว
โอ้ การ เปลี่ยนใจแล้วทุกคน อืมจะเอาไหนดีนะ อืม
อยากเล่นเหรอ
ใช่
ไม่รู้มันใช้กี่เหรียญนะนู่นไงลองไปหยอดดูดิ หยอดตรงไหนวะ
นั่นสิ
หยอดตรงไหนเนี่ย ทูต้องเหรียญต้องสองเหรียญ
โอ
อันเนี้ยต้องใช้สองเหรียญ
้
ขับรถดิ อันเนี้ย
หรือว่าจะเอาวันนี้ดี
โอ้มันต้องก็ใช้สองเหรียญเหมือนกัน
อืม อันนี้
เสีย
อันนี้เสียเหรอ
มาฝั่งนี้ดิ
อืม หรือว่าจะเอาวันนี้ดี
อันนี้มันต้องสี่สิบเหรียญป่ะสองเหรียญ
สองเหรียญ
สองเหรียญเหมือนกัน ต้องไปแลกเพิ่มไป
ไปไปแลกเพิ่มดีกว่า
อะไรนะ
หรือเปล่า มันละสองเหรียญอะ อยากเล่นอันนี้แต่มันต้องเล่นสองคน
เล่นรถนู้นดีกว่าไหมอ่ะ
มันเล่นยังไงก่อนนะ
ไม่
มันเล่นยังไงก่อน
ไม่ต้องทอด มาไปแล้วไป เอาไหนเล่นอันนี้
ไหนนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
หยอดเหรียญไงนั่นไง
อ๋อ
หยอดเหรียญ
ยอ
หยอดไปสองเหรียญ
ยอตรงนี้
สองเหรียญไม่ใช่นี่
เออ
เอาทำไมเขาไม่หยอดอ่ะ
เอ่อ ถามพนักงานดูสิ
อันนี้มันเกม เล่นอันนี้ไหม
อันนี้มันต้องใช้คนละสอง
ไม่ก็ต้องมีแลกไง
มันมันต้องเล่นสองคน
คนเดียว
อ๋อคนเดียว
ใช่
อืม
หยอดไปสองเหรียญ
เอ่อ
ยังไม่มีเบรก มีเบรกด้วยใช่ไหมเอาเร็วเริ่ม
อ๋อ ปุ่มสองปุ่มนี้มีอะไรทำอะไรเนี่ย งั้นงั้น
<laughs>
เมียวว้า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 ว อืมสุดยอดมากเลยทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อชนแล้วจะได้แต้มนี่เอง ปั๊ม หนึ่งพันสามร้อยแต้ม
จบเกม
ใช่
จบเกมแล้ว เป็นไงสนุกไหมเกมนี้
สนุก
สนุก ไป ไปดูพนักงาน เอ้าทำไมยังเล่นต่อได้อะ
มันแสดงว่าสองคอยที่หมายถึงก็คือเล่นได้สองรอบ มั้งนะฉันไม่เข้าใจเหมือนกัน งงนะเนี่ยมันไม่ที่ยังเล่นต่อได้
อ๋อ
รอดูก่อนนะว่าจะเล่นต่อได้อีก
สงสัยมันเล่นต่อได้แต่ว่าเราไม่รู้แน่เลย
ใช่
Game over อันนี้คือแปลว่าจบเกมแล้วอะ
อ๋อเมื่อกี้มันก็ขึ้นนะแต่ว่ามันยังเล่นต่ออีก
อ๋อ
งงนะเนี่ย ใช่ไหม สรุปแล้วห้าร้อยบาทได้สองตัวนะคะทุกคนนี่ ได้สองตัว
อุ้ย น่ารักอยู่นะ
ตัวนี้แลกมาไอตัวนี้แลกเหรียญแล้วได้มาส่วนตัวนี้ก็คือจับได้สรุปคือได้สองตัวนะครับทุกคน
ถือว่าคุ้มไหม
คุ้ม
คุ้ม
ถ้าลองคิดนะเราเราเอาห้าร้อยไปแลกสองตัว ตัวนี้สวยตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน
อ๋อ
เท่ากับว่าเหมือนตัวนี้สองร้อยห้าสิบตัวนี้สองร้อยห้าสิบไง
อ่าฮะ
สวยไงมันก็เลยสวยก็เลยคุ้ม
โอเค ปิดคลิปเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กด
subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย นี่ จากนั้นสองวันหลังจากนี้พี่สาวจะแย่งหมดเลย
ใช่ เราอยู่ที่ห้องใช่ไหม
ใช่เวลาอยู่ที่ห้องพี่สาวก็จะแย่งแย่ง ทุกวันมักจะตีกันเรื่องหมอนข้าง
<laughs> ใช่
ตีกันเรื่องหมอนข้าง
แย่งหมอนข้าง
ตีกันว่าใครจะได้หมอนข้างกันแน่
ใช่
สุดท้ายก็วันละหนึ่งครั้ง
ไปเราจะออกไปซื้อ อุ้ยอันนี้สวย